ที่เราไม่ได้เจอกันนานนะเพราะว่าโทรศัพท์ผมมันกากเกินนะทุกคนวันนี้ ผมได้คราฟต้นนี้มาแล้วฮะเหมือนเป็นต้นกระบองเพชรนะทุกคนแต่เป็นกระบองเพชรแบบใหม่นะ เดี๋ยวเราจะไปหลังสวนผมเลยนะทุกคน ผมจะมาเช็คราคากันนะทุกคนว่า แบตมันเหลือเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันอันอันนี้เป็นต้นใหม่เหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ต้นไวโอเลต โอเคทุกคนผมจะมาเริ่มปลูกเลยนะครับ รดน้ำไป อ่าเดี๋ยวมาเช็คต้นไวโอเลตอันนี้ก่อนมันชื่อไวโอเลตยังไงนะ อันนี้กิโลทั้งหมดสี่กว่านะทุกคนเราลองขายกันสามสองหนึ่ง อันนี้ไม่ติดบัฟเลยนะทุกคนหนึ่งแสนนะครับทุกคน ถือว่าข้างข้างแพงนะทุกคนเดี๋ยวมาดู ต้นอันนี้แล้วกัน ผมจะย้ายไปที่อื่นก่อนนะแป๊บนึงทุกคน เอาเป็นตรงนี้โอเค อู้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทำไมต้นมัน ทำไมต้นมัน ยากจังเลยเนี่ย แล้วนะทุกคนที่ผมใช้เอ่อโอ้โห โอเคโอเค ต้นที่ออกมา สวยใช้ง่ายเลย ผมไม่เกรงใจนะทุกคนผมไม่เกรงใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัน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 นี้ต้นมันต้นเล็กใช่ไหม หน้าตามันคุ้นคุ้น ข้างหนึ่งข้างสองปาดลง หน้าตาคุ้นคุ้นฮะ อืม แต่รถจนหมดแล้วเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวไปนะคะอะไรนะคนไม่มีไข่อะไรดีๆขายเลยโบ ไม่ก็ จะให้สิบอันสุดท้ายแล้วนะเพื่อน โอเคต้นเต็มเต็มที่แล้ว น่าจะงอกมาอย่างนี้นะคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผม ก็เออ ไม่มีสปริงเกอร์เลยอะอยากลองทำผลยักษ์ดู ว้า rainbow เหรอ ว้าว แล้วก็ fruit rainbow นะทุกคน นี่ผมภูมิใจนำเสนอ sunflower ยักษ์ของผมเอง นะ ซึ่ง สัตว์เลี้ยงผมเนี่ยไม่ค่อยดีนะทุกคน มันก็มีแค่ประมาณนี้ มีตั๊กแตนหนึ่งตัว นกฮูกย่างสองตัว ผึ้งหนึ่งตัว แล้วก็ตุ่น มั้ง โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะลงทั้งหมดสองคลิปมั้ง เออว่ะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนี้ผมได้ไข่แล้วผลมันก็เริ่มออกแล้วกันนะทุกคน ผมจะตัดไปตอนนั้นนะครับทุกคน